ขอดูหน่อยนะคะว่าคุณกำลังจะโชคดีในเรื่องอะไร เรื่องอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคนที่มาเจอคลิปนี้คะ ความโชคดีไหนดูซิ Chariot นะคะ การงาน สิบเหรียญความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะ อืม การใช้เวลากับตัวเอง ความแข็งแกร่ง ขึ้นมานะคะ ใบสุดท้ายคือ The Moon นะคะ โอเค สิ่งที่โชคดีเนาะ สำหรับคนที่เคยนะคะ แบบสำหรับเรื่องความรักเนี่ยน้ำขอพูดก่อนเลยนะคะ สำหรับคนที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือว่าความคลุมเครือที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตาม ที่มันสร้าง energy ความเศร้า ความหมองให้เราอะค่ะ คุณจะกลายเป็นคนที่จัดการควบคุมได้นะ หลังจากนี้ไปนะคะ คุณจะกลายเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็ง สตรอง กล้าตัดนะคะ ทุกอย่างที่ทำให้มันเศร้า หรือว่า toxic ออกไป คุณจะมุ่งเน้นไปที่การงาน และการงานของคุณเนี่ย มาคู่กับสิบเหรียญเลยนะ มองว่า คุณจะอุดมสมบูรณ์นะคะ ในเรื่องของการงาน มีความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะ อาจจะได้ทรัพย์ อืม ครอบครัวก็ ครอบครัวก็จะแบบ เนี่ยอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันมีความสุขนะคะ ในเรื่องของครอบครัว สำหรับคนที่มีความรักความสัมพันธ์ก็อยู่ในจุดที่แบบ ความสัมพันธ์ดีนะคะ ช่วงนี้เนาะ มีสิบเหรียญเลยนะคะ ใครที่ไม่มีสถานะเนี่ย ก็อาจจะมีการขยับขยายหรือว่าอัปเกรดไปอยู่อีกจุดหนึ่งที่มีความซีเรียสกันมากขึ้น อืม ประมาณนั้นเลยนะคะ แล้วก็อาจจะได้ใช้เวลากับตัวเองด้วยในช่วงนี้นะ อืม การงานก็ช่วงนี้ถ้าเกิดขยันนะคะ ทำต่อไปเนี่ยความสำเร็จกำลังจะมาแล้ว เพราะไพ่ Chariot เป็นอะไรที่เหมือนกับนักรบนะคะ ที่คว้าชัยชนะมาได้ด้วยความสามารถของตัวเองนะคะ ไพ่ต้องการบอกแบบนี้เนาะ โอเค